ไง โอ้ยได้อยู่ดังได้อยู่สวยเอาเลยครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม ROV นะครับอยู่ผมเนี่ยคอสนะครับผมจะมาเป็นป่านะครับแล้วก็ตานี้ผมเป็นตาที่ผมเล่นเนาะ ต้นเกมผมหลุดออกไปแล้วผมเพิ่งเข้ามาใหม่ครับทุกคนแล้วเพื่อนผมโดน first ไปหนึ่งตัวนะครับ มาดูกันว่าผมจะแก้สถานการณ์ได้หรือเปล่านะครับซึ่งความผิดผมเองนะครับที่หลุดออกไปเพราะว่าตอบแชทนานกันไปหน่อย <laughs> โทษโทษโทษ โทษโทษเพื่อนๆแต่ว่าไม่เป็นไรคือเดี๋ยวเราแก้ให้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถ้าเราแก้ได้ก็ ขอบคุณเราด้วยแต่ถ้าเราแก้ไม่ได้ก็ด่าเราเลยแล้ว <laughs> เป็นไรครับผมมั่นใจในทีมผมนะครับว่าทีมผมต้องสุดยอดอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกเหมือนล่างจะแตกนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมสามารถมีได้ไม่ตายว่ะ เอ้าเดี๋ยวอะไรครับผมอะไรครับผม หมุนกลับมาทำไมครับผมสวยได้ไปหนึ่งคิวฟรีๆฮะเอามาอีกตัวครับ ultimate ไปหนึ่งที <laughs> เดี๋ยวนะคือต้นเกมได้คิวฟรี2ตัวอย่างนี้คือ เฮ้ยมีหวังว่ะทุกคน เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยคือ มูราดเอาเรื่องนะเมื่อกี้จุกแบบจุกคิงอะ ตึงจัด จังหวะนี้ผมเอา dark ต่อครับทุกคน มามูราดมาครับผมเพื่อนผมมาช่วย ดูเหมือนว่า นาตยาจะขึ้นบนนะฮะนาตยาน่าจะไม่ลงมานะฮะผมครับได้มาหนึ่งตัวครับผม object ตัวนี้ แล้วผมจะเคลียร์กลางให้เพื่อนได้เล่นบนนะครับจะได้ไม่ต้องลงมากันกลางนะครับ เดี๋ยวแอททรีตมาว่ะแอททรีตมันไม่เห็นผมวะ <laughs> เดี๋ยวนะคือผม <laughs> คือมันไม่เห็นผมเหรอมาดินี่ป้อมนะเว้ยนี่หลบ ultimate ไปทีสวยเอ้าเอาเฮ้ยแล้วขี้แตกครับจังหวะนี้ขี้แตก ครับได้ไปดึงคิวฮะ ผมแค่ผม ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงอะไรป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กก็ขออนุญาตขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะครับคือ ผมก็ไม่สามารถควบคุมได้นะครับเนื่องจากข้างบ้านผมน่าจะก่อสร้างบ้านใหม่ <laughs> ขอโทษจริงๆครับทุกคน แต่ดูเหมือนว่าบนเราจะนัวเนียนะครับผมจะขึ้นเป็นไอ้จกอเล็กมานะครับ ก็มันก็จะแบบช่วย damage เราขึ้นมานิดนึงนะ ในการเจาะเกราะช่วงต้นเกมก็ถือว่าสำคัญมากนะครับ ถ้าแบบมีตัวที่เอารองเท้าเกราะมาอะไรเงี้ยเราปาดไม่เข้านะครับเราก็ออกมาได้นะ ลบไปดึงที
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ดูเหมือนว่าบนเราจะแบบยังไฟอยู่เอ้ยยังได้อยู่เฮ้ยตึงไปเปล่าวะ คือ โลมปะน่ะใช่ไหม คืออลิสโลมดิเพราะว่าไอตัวนี้มันกลางชื่ออะไรวะ เย่ เย่ ตัวเรียกชื่อให้ถูกนะครับเย่ เย่ เย่ เปลี่ยนชื่อหมดแล้ว เอ้า แล้วกลางครับผมจะไฟให้ดู การบวกของป่าปุ๊บปั๊บปุ๊บจึ๊บจึ๊บ ultimate ไม่โดนผมเป็นไงล่ะ ultimate ไปทีเอาแล้วผมเชื่อใจในนาคอสของผมเฮ้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แม่งเฮ้ยโง่โห
กำลังถูกส่งออกไป
วิ่งไปยังวะ อ๋อ ลืมออกรองเท้า ไม่เป็นไรครับผมจะเล่นนาคอสไม่ออกรองเท้านะครับเนื่องจากมันจะได้แบบแรงขึ้นมากว่าเดิมนะครับทุกคน เอ้าเดี๋ยวมันบ้าเหรอทุกคนหรือว่าอะไรวะ หรือว่า อ๋อน่าจะเป็นนกนะครับ กูคุยใครเนี่ย ไปถึง เอ้ยนาตยามานาตยา ก็นาตยาเหอะมาดิ จึงงัดไปดึงทีโอ้ยมันงัดไปขึ้นอัน มันอันกันสถานะนะทุกคนอันไปว่านะฮะสำหรับภาษาอีสานนะครับผมทุกคน เดี๋ยวแบตเหลือ20โอ้ย เวียน ภาษาอีสานบ้านเกิดผมเอง เอ้าแต่ยังดีอยู่นะครับผมได้มา3 kill นะ ก็เป็นการเปิดเกมมาที่สวยนิดนึง กลางเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเราเคลียร์เองเอา ปุ๊บปั๊บปุ๊บไม่เป็นไรเพื่อน ยิงผมดิเอาแล้วยิงไม่โดนนะเพื่อนปิดนะจังหวะนี้โดนผมแน่ เซ็ตหย่อไปหนึ่งที ultimate เจ็ตลีสวย เมดเราก็ไม่ธรรมดานะเอาเฮ้ย offlane เอาเรื่องนะ
แล้วมึงแนมหน้ากูหาประแสงเตียอีหยังบ่อยากให้แนมหน้าก็หันดากมาตี
เอาห้อยโหนมาทำไมจ้าห้อยโหนมาทำไมจ้าน้องๆ นี่ดูเหมือนตานี้เราจะแบบมีหวังขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน ดูเหมือนว่าเราจะชนะนิดนึงนะครับช่วงต้นเกม เอากลับมาทำไมอัธวิทย์ เดี๋ยวโห ultimate ไม่ทันเวน เอาแล้วไม่กลับอ่ะน้องไม่กลับน้องไม่กลับอ่ะน้อง โดนเดมิชันสแลชเพื่อนผมจาก มูรัดเกิร์ ตัวนี้มาไปดีกว่า มาเพื่อนมาเอา dark ดีกว่าเพื่อน เพิ่ม object ให้ทีมนิดนึงนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้เก็บมาประมาณ2 วิ สวย จังหวะกลางจังหวะนี้เพื่อนผมจะทำไงเปิดหรือเปล่าเอาเราเปิดครับจังหวะนี้ผมรอจังหวะซ้อนจังหวะ2ครับจังหวะนี้ปาไปดิทีแตกไปดิหลบมันที ตายไปหนึ่งคิวครับผมโอ้โหแต่ว่าน่าจะไม่ตายนะฮะ คือ ไม่ได้บนเฮ้ยบนมีหวังโอ้ยไม่มีแล้วแหละมาไวจังวะ นี่ล่างก็ได้ฟรีดิสวย มูลาทำดีมูลาทำดีมูลาตึงตึงยะฮะ ยังไงยังไงยังไงหลบ ultimate ไปหนึ่งที ไม่ได้หนึ่งที รี skill ฟาดไปหนึ่งทีหลบไปก่อนนะครับ damage ยังไม่น่าจะพอจะปิดเขาได้นะครับ เขาจะมีของกันแล้วนะดูทรงแหละผมปาดไม่เข้าเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับผม ก็ใจเย็นไปนะครับเล่นนาคอสก็ ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นบวกได้บวก เอาละลาวิวขึ้นมากันบนจังหวะนี้ผมก็ไปสิครับผมมาสองจังหวะนี้มาอยู่เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าผมก็สู้ไม่ได้ หรือไม่สู้นั่นเอง เฮ้ยสกอร์ผมก็สวยอยู่เด้อ5-0เด้อ5-0เด้อพี่น้อง มาว่ะ หรือว่าแก้เกมได้อยู่ครับทุกคนช่วงต้นเกมเราก็ กดเขาได้ก็คือแก้ได้อยู่นะหรือเปล่า เปิดมาก่อนให้เพื่อนหนึ่งทีนี่จะหลบมาหนึ่งทีเข้าไปอีกหนึ่งทีนี่ไงมันเป็น step ของนาคอสซิกแซกนะครับทุกคน ดูไว้ดูไว้อย่าไปทำตามนะครับเปลือง skill เอ้ยเพื่อนผมบวกเยอะจังวะ นี่ต้องไปซ้อนแล้วป่ะ ซอยผมแม่ซอยผมแม่ เฮ้ย ข้างมันโดนนะไม่เป็นไรครับมูแลดน่าจะตึงกว่า มูแลดเราตึงไงเห็นไหมต้นเกมเราได้คิวฟรีไปดึงทีเพราะมูแลด มันจังหวะนี้เสียงเริ่มขึ้นจมูกไงฮะพูดเยอะพูดมากพูดบ่อย พูดไม่หยุด อย่างนี้ไม่ต้องพูดไหม เอา
ตายซะหมาสีแม่เมื่อ
แล้วหลุดมาเดียวเดียว หลุดเดียวหลุดโดนจ้านี่ไง แรงอยู่เด้อแรงอยู่เด้อว่าบ่ได้เด้อว่าบ่ได้เด้อ ว่าบ่ได้เด้อ ว่าบ่ได้เด้อว่าบ่ได้เด้อว่าบ่ได้เด้อได้ไป2 คิว VP ครับนิ่มๆครับทุกคน เฮ้ยป่าไปหนึ่งทีหลบมาหนึ่งทีเอาดิไล่ผมดีไล่ผมดีไล่ผมดีผมจะสวนนะไล่ผมดี
ออกไปแล้ว
เฮ้ยป่าไปหนึ่งที ยกไปหนึ่งที ultimate ไปหนึ่งทีเอา ultimate เขาไม่เข้าผมในวันนี้นี่ยืนบวกยืนไฟยืนบวกยืนไฟโอ้โห legendary โอ้โห ตึงจัดทุกคน ตอนนี้จบไปไหมเฮ้ย ทีมเราก็ไม่ธรรมดานะผมบอกเลยว่าตานี้เอ้ยมูลาแตกชิบหายแล้ว ไม่น่าชมเลยว่ะ แต่ยังได้อยู่แต่ยังได้อยู่ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอ้ยนี่ไงได้มาหนึ่งคิวแลกกันแลกกัน จิ๊บจิ๊บเฮ้ย เอา ถ้าเพื่อนเอาผมก็เอาอะแค่นั้นแหละ นี่นาตยา นาตยาคือ แหลมมากนะ ไม่ไหวแล้วเว้ยขอเช็คคลิปหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเขาจะได้ไม่มีที่ฟาร์ม ฟาร์มไม่หมดฟาร์มไม่หมดทุกคน ปล่อยให้เวลาเปลืองเวลาไปเปล่าๆครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเก็บ object ไปดึงตัว หมายถึงตัวผมเนี่ยอย่าปล่อยให้เวลา <laughs> เปล่าๆเพราะว่าถ้าผมยืนเฉยๆผมเป็นป่าไงผมไม่เดินเกมเงี้ยก็โดนดุไม่ใช่เวลาไปดักนะทุกคน เวลาไปดักงั้นปล่อย offlane ไป offlane น่าจะไหวไหวชิวมูลาดซิโกแลต ซิโกแลตแต๊ด เอาอย่างได้อยู่อ่านดีเบตเป็นทีซิโกแลตแต๊ดถอยเพื่อนถอยถอยถอยมูถอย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 น่าจะ ulti ผิดด้านเนี่ยครับ <laughs> อะไรของเขาเนี่ย ถ้าเขาเข้าสุดเมื่อกี้เขาได้หนึ่งตัวนะครับแล้วเขาจะเสียหนึ่งตัวแต่ว่าเขาตัดสินใจถูกต้องที่สุดแล้ว หรือไม่แน่เขาอาจจะเก็บผมได้ด้วยปล่อย dark ไปก่อนดีกว่า เอ้าบอกอ้อยอ้อยมาแม่มาแม่หมอมูเซียว เฮ้ยเขาคิดว่าผมอยู่นั้นปะแต่โทษทีน้องที่มานี่หรอวะ เฮ้ยแค่นี้มันต้องมาทุกคน นี่ไง โอ้ยได้อยู่ดังได้อยู่สวย มันไม่ข้ามหินเลย <laughs> ใครทำหินมาก้อนใหญ่วะ เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนดีกว่าอุ้ยทำไม creep บนดันสูงจังวะของเขาเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์ป่ะ เดี๋ยวตัด creep wave นี้ขึ้นไปแล้วก็ น่าจะไปเอามังกรได้อีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน ปึ๊บปั๊บจุ๊บนี่ไงไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย นี่แกตามไปหนึ่งที เฮ้ยอ้าว creep ล่างเข้าครับผมเป็น Dark Slayer ของเราที่ปล่อยมานั่นเองเราจะเอาเลนไหนดีครับผมจะเอาเลนกลางนะครับเนื่องจากไม่มีคนอยู่นะครับ ครับผมซอยซอยซอยฟรีๆครับจังหวะนี้ได้ซอยอีกหนึ่งป้อมป้อมอีกหนึ่งซอยซอยอีกหนึ่งทีได้ไปได้ครับผมจังหวะนี้นะเพื่อนได้ป้อมมาหนึ่งป้อมครับผมแล้วผมจะได้อีกหนึ่งป้อมไหมหรือเปล่าได้มาหนึ่งป้อมหรือเปล่าได้มาอีกหนึ่งป้อมมาดูและล่างกำลังนัวเนียจังหวะนี้ผมยังไม่เข้าผมรอจังหวะ2รอปิดนะครับแล้วผมจะแดบเข้ามาฟาดไปหนึ่งทีครับผมได้มา2 kill ครับทุกคนแล้วผมจะเข้าไปฟาดป้อมหนึ่งทีเอาแล้วก็จบครับจังหวะนี้ ครับผมสำหรับตานี้ก็ถือว่าแก้เกมได้นะครับก็ ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับผมสำหรับ Nakroth ตัวนี้ ซึ่งถ้าทุกคนหมั่นไส้หรืออะไรก็คอมเมนต์ด่าได้นะครับ <laughs> เนี่ยขี้โม้เกิน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันครับ